สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูปาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหน่วยวันแม่ Mother's Day Mother's Day นะคะ หน่วยวันแม่นะคะอ่ะรูปภาพที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ คือใครคะ ใครบอกครูปาได้บ้าง อ่ะอันนี้คือพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะสมเด็จแม่ของเราเอง อ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนเราเข้าสู่บทเรียนเราจะมารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่าย ๆ กันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามครูปานะคะ อ่ะรูปภาพที่เด็กๆเห็นนี่คือใครคะ คือคุณแม่นะคะ เดี๋ยวอ่านตามนะคะ mother mother คุณแม่ ขออีกรอบนะคะ mother คุณแม่ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นดอกไม้ประจำวันแม่นะคะ คือดอกอะไรใครรู้บ้าง นี่คือดอกมะลินะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษของดอกมะลิกันนะคะ ให้เด็กๆพูดตามครูปานะคะ jasmine jasmine ขออีกรอบนะคะ jasmine ดอกมะลิ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักดอกมะลิประจำวันแม่กันนะคะ ดอกมะลินะคะ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนนะคะ สีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทย การไหว้มารดา จึงนิยมใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้หลัก ในบ้านใครมีดอกมะลิบ้างเอ่ย กลิ่นของดอกมะลิเป็นยังไงคะ กลิ่นของดอกมะลิจะกลิ่นหอมๆนะคะ บางบ้านนะคะ นิยมเอาดอกมะลินี้มาลอยในน้ำนะคะ แล้วเอาไว้ดื่มนะคะ เพื่อเวลาดื่มเราก็จะได้กลิ่นของดอกมะลิด้วย แล้วก็มันจะหอมสดชื่นนะคะ ต่อไป วันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาติจะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคม ความสำคัญของแม่นะคะ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญนะคะทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ แม่ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากในที่สุดนะคะ คือบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น ความสำคัญของแม่ ความสำคัญของวันแม่นะคะ หรือความสำคัญของแม่นะคะ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดและดูแลตอนที่เรายังเป็นทารกนะคะ นี่แม่ดูแลเราตั้งแต่เรายังอยู่ในท้องแม่ และนี่แม่ก็ไปหาคุณหมอนะคะ ไปอัลตราซาวด์ดูว่าเด็กๆมีสุขภาพที่แข็งแรงไหม มีอวัยวะครบ 32 ประการไหมนะคะ จากนั้นก็คลอดเด็กๆออกมาเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้ คอยดูแลประคบประหงมเด็กๆนะคะ จนเด็กๆโตมาถึงทุกวันนี้นะ ต่อไป การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ เด็กๆคิดว่าเด็กๆควรทำตัวอย่างไรคะ เป็นเด็กดีช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นเด็กดีบอกรักคุณแม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วเวลาเล่นเด็กๆก็ต้องช่วยคุณแม่เก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย และรู้จักช่วยเหลือตนเองนะคะ ไม่ให้คุณแม่หรือคุณพ่อหรือผู้ปกครองทำให้นะคะ เด็กๆต้องรู้จักช่วยเหลือผู้ปกครองช่วยเหลือคุณแม่นะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระคุณแม่ คุณแม่จะได้ไม่เหนื่อยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู รู้จักแบ่งปัน ไม่แกล้งเพื่อนๆ นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยวันแม่นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนเป็นคนดี ช่วยรู้จักช่วยเหลือและดูแลคุณแม่ของเรานะคะจบหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะคะคุณครูปามีใบงานแล้วก็มีการ์ดไปให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วมอบให้กับคุณแม่ในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ฝากติดตาม YouTube Channel นะคะของครูปานะคะ พิมพ์ชื่อครูปาไปได้เลยนะคะ เด็กๆ ค้นหาในนี้ได้เลยนะคะ เผื่อใครต้องการที่จะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ เรามีครูปาจะลงไว้ในนั้นหมดเลยนะคะ เพื่อง่ายต่อการดูนะคะ ผู้ปกครองได้ไม่ต้องโหลดเข้าเครื่องนะคะ มันจะไม่หนักเครื่อง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้วันแม่นะคะอ่ะแม่ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ Mother ต่อไป ดอกมะลิล่ะคะ ดอกมะลิภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร Jasmine โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย